อยู่คนเดียวมาสามปี เขา เขาเข้ามาแค่อาทิตย์เดียวจากสดใสกลายเป็นจิตตกแบบไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่าปล่อยให้ใครเข้ามาทำให้จิตใจเราไม่เหมือนเดิมได้ ถ้าเรานี่จิตใจเรามั่นคงอยู่กับตัวเองเนี่ย เราจะแค่เห็นว่าใครคนนึงเข้ามาแล้วเข้ามาทำอะไร เขาเข้ามาทำให้เราดีกว่าเดิมไหมถ้าเขาเข้ามาทำให้เราดีกว่าเดิมเราก็ยินดีแล้วก็มองเห็น รับไว้มองเห็นแล้วก็เรียนรู้ไปแต่เราจะไม่ปล่อยให้ใจเราเทไปไหลไปทางเขานะคนไม่มีสติจะปล่อยไหลนะความรู้สึกดีเกิดขึ้นเราจะไหลเราจะหลงไปกับเขามันจะหลงไปกับ คำพูดพฤติกรรมการกระทำของเขาเนี่ยหลงไหลไม่ได้ถ้าเราหลงเราไหลสุดท้ายแล้วเราเห็นข้อเสียเขาทีนี้สมมติว่า ผ่านไป สองสาม เดือนแล้วเรารักเขาไปแล้วรู้สึกหลงกับเขาไปแล้ว พอไปเห็นข้อเสียข้อเสียเขาดันเข้าไม่ได้เราอยู่กับข้อเสียนี้ไม่ได้เราไม่โอเคเราปฏิญาณกับตนเองมาตลอดว่าเราจะไม่คบกับคนนิสัยแบบนี้พฤติกรรมแบบนี้เรารับไม่ได้แต่เราจะถอยออกมาก็ไม่ได้เพราะใจมันเทไปแล้วอ่ะ มันรักไปแล้วมันรู้สึกไปแล้วถอยออกมาก็ไม่ได้อ้าวหลับหูหลับตาไปมองข้ามไปเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อเสียนี่เอาสุดท้ายยังไงอ่ะมันเปลี่ยนเขาได้ที่ไหนพอไปคบกันไปเราก็อยู่กับเขาได้ก็เพราะข้อดีแต่เราก็อยู่ไม่ได้ก็เพราะข้อเสียสุดท้ายข้อเสียนั้นก็จะเป็นเหตุ ทำให้เราอยู่กับเขาไม่ได้เพราะว่าข้อดีมันก็ไม่อยู่กับเรานานนะเราไม่หลงกับข้อดีนานหรอกผมบอกไว้เลย เราจะหลงกับมันแค่ประเดี๋ยวประดาวแต่เราจะรู้สึกกับมันแหละแต่เราจะไม่ได้หลงมันเหมือนตอนแรก แต่ข้อเสียนี่สิมันจะเป็นเหตุที่ทำให้มันสะท้อนใจเราตลอดเวลาแล้วเราจะอยู่กับมันไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้สำคัญ นะจุดเริ่มต้นเนี่ยสำคัญมากอย่ารีบร้อนนะยุคสมัยนี้มันยิ่ง มันยิ่งเร็วเท่าไหร่กระแสไวเท่าไหร่เราต้องช้าเท่านั้นเราต้องสวนทางกับมันพยายามช้าให้มากช้าๆมันจะได้พาแปดเล่มงามนะเพราะฉะนั้นอย่ารีบร้อนนะช้าๆค่อยเป็นค่อยๆไป